สวัสดีนะครับ ผมเอกนะครับจาก Baan joojeam ไทยหลังนะครับวันนี้วันที่ 4 นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับพศ 2563 นะครับวันนี้ผมอยู่กับแม่พันธุ์นะครับละอองเพชรนะครับ ตัวนี้อายุได้ 3 ปีแล้วนะครับตัวนี้ผสมผ่านไปแล้วนะครับ 45 วัน จะสังเกตว่าท้องโตแล้วนะครับ ก็กำหนดคลอดอีกประมาณกลางเดือนนี้นะครับ อายุของคุณแม่ละอองเนี่ยก็คือ 3 ปีแล้วนะครับ คอกนี้ก็ถ้าออกคลอดก็เป็นคอกที่ 3 นะครับ ตัวนี้ลูกไม่ดกมากนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 5-6 ตัวนะครับ ออกจะเป็นสัตว์แค่ปีละครั้งนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือโคนหางจะใหญ่นะครับ สีจะเข้มนะครับ และก็จะมีสมักลายซ้ายขวานะครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์ก็คือไปผสมกับเจ้าจูล่งนะครับ ที่เป็นของพรรคพวกกันอยู่ที่อำเภอนาจะหลวยนะครับ ก็คนที่ชอบหรือสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ถ้ามีลูกสุนัขคลอดนะครับ เราก็จะอัปเดตนะครับกันที่ช่องเนี้ยครับ Baan joojeam เนี่ยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ